ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ดร.วันดี สุธาพานิช ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธริศวัฒน์ ชัยเหมวงศ์ นางปานดี คงสมบัติ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นายวันชนะ ดีเอด เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2525 อายุ 41 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 118 หมู่ 3 ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกครุศาสตร์อิสลาม วิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ปริญญาโท คณะศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดตรัง ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2559 ตำแหน่งครูผู้ช่วยวิทยาลัยชุมชนสตูล ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มาปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลา ปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ แบบแผนทางราชการ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ตามข้อบังคับของทางราชการ และกติกามารยาทของหน่วยงาน สังคม อย่างเคร่งครัด มีความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามศาสนา โดยการเข้าร่วมกิจกรรม ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดในความถูกต้องและเป็นธรรม ชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกาย ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดที่สาธารณะ เก็บกวาดขยะในพื้นที่ราชการ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีการดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ ปลูกฝังระเบียบการออมแก่ผู้เรียนและผู้เข้ารับการฝึกอบรมกับทางวิทยาลัยชุมชนเสมอ การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพ ร่วมสนับสนุนและร่วมงานวิชาการและวิชาชีพอยู่เสมอ มีการสืบค้นและค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและงานราชการ เป็นวิทยากรบรรยายแก่กลุ่มที่ฝึกอบรมในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและเศรษฐกิจพอเพียง รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน การมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนร่วม ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 1. มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ TQF โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. การวิเคราะห์หลักสูตร 2. การพัฒนาหลักสูตร 3. การนำหลักสูตรไปใช้ 4. การประเมินหลักสูตร และ 5. การปรับปรุงหลักสูตร 2. มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยมีคุณภาพ 3. มีความสามารถในการเลือก ออกแบบการผลิต จัดหาการนำไปใช้ การประเมินผล และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 3. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ส่วนที่ 1 ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 การสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอน ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนสตูล งานวิจัยในชั้นเรียนหรืองานสร้างสรรค์ 1. การเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชา หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยการเรียนการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ของนักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย 2. ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลิกสูบบุหรี่ของนักศึกษา กรณีศึกษาวิทยาลัยชุมชนสตูล 3. ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ของหลักสูตรอนุปริญญา วิทยาลัยชุมชนสตูล ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 4. ปัจจัยที่ทำให้นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รุ่น 2565 ออกกลางคันหรือย้ายสาขา ภายใต้การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ของวิทยาลัยชุมชนสตูล ประจำปีการศึกษา 2564